อันนี้วัดอะไรนะ วัดมหาเจดีย์ชัยมงคล อำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ด พาชมความสวยงามของวัดข้างใน มหาเจดีย์ข้างในไม่เคยเห็น โอ้ สวยงามมาก เขารดน้ำต้นไม้ สวย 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 สวย
นั่นไงน้ำย้อยน่ะ
ยังค่อยพาน้ำย้อยทีหลังนั่นเนาะ
ไปมันก็เป็นหน้าผาซื่อๆ
เข้าไปสวยข้างใน ถ่ายวิดีโอให้ดู เป็นสวยๆ ไม่มีบุญไม่ได้มาเห็นได้เนี่ย เป็นทองคำหมดเลยเนี่ย สวยงามมาก
มันเฮ็ดอันโมบายนี่ให้ไปหอยบ้านนี่นะ เอาสีชมพูไป นั่งมาสีชมพู ให้สีชมพูไป
คุ้มค่ากับการเดินทาง
เฮ้ย ยืมรถ
ต้องแบ่งครึ่งหนึ่งขาหนึ่ง
สงสารคนผอมเด้ ขึ้นทันหมู่บ่คนผอม
สู้ สู้ สู้
ชูสองนิ้วหน่อย
ถ่ายรูปหน่อยนะ
ข้างในสวยสวย สวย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  ตะลึงในความงามมหาเจดีย์ มหาเจดีย์ที่สวยที่สวยงาม
เอาพัน
ต้องขึ้นข้างบนใช่ไหม
ไปเวียนเทียนอ้อมยอดเจดีย์
โอ้ ต้องขึ้นไปนู่นข้างบน ขึ้นสิ ขึ้นสิ มาแล้วต้องขึ้น เดี๋ยวนะ แป๊บนึง